สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านนะจ๊ะเข้าสู่คุยก่อนเตะนะครับคืนนี้ต้องบอกว่าในค่ำคืนนี้ฟุตบอลต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายมหาศาลแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาสรุปในส่วนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันสักหน่อยละกันนะเรียกว่าอันดับทั้งยี่สิบอันดับมีการปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อยแต่สิ่งที่ไม่มีการปรับเปลี่ยนก็คืออันดับหนึ่งอันดับสองและอันดับสามเรียกว่าไม่มีการเปลี่ยนเลยแต่อันดับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอะไรเงี้ยก็ว่าเอ้ยหนึ่งถึงสี่ไม่เปลี่ยนเลยเออ ต้องพูดอย่างนี้สินี่หนึ่งถึงสี่ไม่มีเปลี่ยนเลยนะจ๊ะในส่วนของพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวเรามาไล่กันดูนะว่าอะไรยังไงมันเกิดอะไรกันขึ้นบ้างมา เริ่มต้นอันดับที่ยี่สิบเลยนะจ๊ะเซาท์แฮมป์ตันนะเตะไปแล้วยี่สิบห้านัดมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคะแนน ล่าสุดเพิ่งชนะไปก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแม้จะอยู่ท้ายตารางแต่โอกาสที่จะขึ้นต่อไปเรื่อยๆก็ยังมีอยู่นะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าต้องให้กำลังใจสู้ๆต่อไปนะชนะล่า ห้านัดหลังสุดชนะสองและแพ้สามแต่ไม่เป็นไรล่าสุดถือว่าชนะมาก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยังโอเคถือว่าดีอยู่ อันดับที่สิบเก้าลีดนะจ๊ะเตะไปแล้วยี่สิบหกนัดเยอะกว่าอันดับที่ยี่สิบนะแต่มีคะแนนอยู่ที่ยี่สิบสามคะแนนเท่านั้นเองและล่าสุดเพิ่งไปเสมอมาห้านัดหลังสุดเสมอหนึ่งชนะหนึ่งและแพ้สามนะอันดับที่สิบเก้ายังถูกรู้ถูกกังอยู่ มีโอกาสที่จะตกอยู่นะถ้าหากว่าอันดับที่ยี่สิบเซาท์แฮมป์ตันสามารถที่จะเอาชนะได้ในนัดต่อไปก็อาจจะขึ้นนำลีดก็ได้ลีดอาจจะตกไปอยู่อันดับที่ยี่สิบก็เป็นไปได้นะอันนี้ก็ระมัดระวังไปด้วยอันดับที่สิบแปดเวสต์แฮมนะจ๊ะมีเตะแล้วยี่สิบห้านัดมีหมดยี่สิบสามคะแนนล่าสุดเพิ่งไปแพ้มาแพ้สอง เสมอสองและชนะหนึ่งนะกับห้านัดหลังสุดของเขาก็ยังไม่มีอะไรต้องพูดถึงกันมากนะในส่วนของตัวนี้มาเรามาดูอันดับที่สิบเจ็ดกันว่าบอร์มัสเตะแล้วยี่สิบหกนัดมีทั้งหมดยี่สิบสี่คะแนนล่าสุดเพิ่งไปชนะมาแล้วเสมอ หนึ่งแพ้สองชนะสอง อันดับที่สิบหกเลสเตอร์ซิตี้เตะแล้วยี่สิบหกนัดมีหมดยี่สิบสี่คะแนนแพ้สี่นัดรวดเลยที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตอนนี้โอกาสก็น่าจะเริ่มย่ำแย่แล้วนะเลสเตอร์ซิตี้ขอให้โชคดีต่อไปแล้วกันนะ อันดับที่สิบห้าเอเวอร์ตันเตะไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดเยอะกว่าจะว่าช่องเขาหมดเลยนะเนี่ยเออเอเวอร์ตันเตะแล้วยี่สิบเจ็ดนัดมีทั้งหมดยี่สิบห้าคะแนนนะก็ชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองเพิ่งชนะมาล่าสุดเลยถือว่าเฮ้ยได้ลุ้นยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นอยู่อันดับที่สิบสี่ฟอเรสต์ เตะไปแล้วยี่สิบหกนัดมีหมดยี่สิบหกคะแนนเหมือนได้นัดละคะแนนหรือเปล่าไม่รู้นะละเอ่อยังห้านัดหลังสุดยังไม่เคยชนะใครเลยนะเสมอสองและแพ้สามอันดับที่สิบสามวูดแฮมป์ตันมีแล้วเตะไปแล้วยี่สิบหกนัด มีหมดยี่สิบเจ็ดคะแนน เอ่อเพิ่งชนะมาชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองอ่ะยังได้ลุ้นวูดแฮมป์ตันมีโอกาสที่จะถีบตัวเองขึ้นไปอยู่อีกระดับต่อๆไปเพราะว่าคะแนนเท่ากับอันดับที่สิบสองคือคริสตัลพาเลซเตะไปแล้วยี่สิบหกนัดมีหมดยี่สิบเจ็ดคะแนน แพ้สองและเสมอสามอืมยังไม่ถือว่าชนะใครเลยนะคริสตัลพาเลซช่วงนี้ถือว่า drop พอสมควรเลยอันดับที่สิบเอ็ดแอสตันวิลล่านะจ๊ะต้องบอกว่าเขาไปทำการทำทีมมาใหม่ตอนนี้ถือว่าดีขึ้นเตะไปแล้วยี่สิบห้านัดมีหมดสามสิบสี่คะแนนและสองนัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครนะ แต่ก่อนหน้านี้สามนัดก็คือแพ้รวดๆมาเลยอันดับที่สิบเชลซีจ้าเอาสิงโตคำรามของเราจะเป็นยังไง เตะไปแล้วยี่สิบหกนัดมีหมดสามสิบเจ็ดคะแนนชนะสองแพ้สองและเสมอหนึ่งเรียกว่าสองนัดหลังสุดเพิ่งชนะมาตอนนี้ทรงเข่ากำลังดีนะมีโอกาสที่จะไปต่อได้อันดับที่เก้าเบรนท์ฟอร์ดมีทั้งหมดเตะไปแล้วยี่สิบห้านัดมีทั้งหมดสามสิบแปดคะแนนล่าสุดเพิ่งไปแพ้มาแล้วก็ชนะสองเสมอสองกับห้านัดหลังสุดอันดับที่สิบอันดับที่แปดฟูลัมเตะไปแล้วยี่สิบหกนัดมีทั้งหมดสามสิบเก้าคะแนนแพ้หนึ่งเสมอสองชนะสองก็เพิ่งจะไปแพ้มาอันดับที่เจ็ดไบรตันนะจ๊ะมีหมดเตะไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีหมดสามสิบเก้าคะแนนเสมอสองชนะสองและแพ้หนึ่งอันดับที่เจ็ดนะ โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู ดูอันดับต้นหน่อยนะอันดับที่หกนิวคาสเซิล เตะไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีหมดสี่สิบเอ็ดคะแนน ยังไม่ชนะใครเลยนะแม้ตัวเขาจะอยู่อันดับหกของตารางอยู่ถือว่าอยู่อันดับที่สูงนะแต่ยังไม่ชนะใครเลยนะกับห้านัดหลังสุดแพ้ไปสองและเสมอไปสามถือว่านิวคาสเซิลตอนนี้มีความอันตรายสูงมากเลยต้องหาทางปรับเปลี่ยนตำแหน่ง position ต่างๆนานาอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเขาสามารถทะลุทะลวงกลับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่ง อันดับที่ห้าลิเวอร์พูลนะจ๊ะเตะไปแล้วยี่สิบหกนัดมีหมดสี่สิบสองคะแนนตอนนี้ลิเวอร์พูลถือว่ามาสวยๆเลยนะหลังหลังจากที่ชนะแมนยูมาล่าสุดแต่ว่าก็เพิ่งไปแพ้มาเหมือนกันนะล่าสุดนะไม่เป็นไรนะก็ ชนะแพ้ไปเมื่อกี้นัดหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งแล้วก็ชนะสามนัดถือว่าอยู่อันดับห้ายังมีโอกาสที่จะตามสเปอร์อยู่เหมือนกันเพราะสเปอร์อยู่อันดับสี่แต่ว่าห่างกันหนึ่งหกคะแนนก็อาจจะต้องชนะรวดสองนัดก็มีถึงมีโอกาสนะอันดับที่สี่สเปอร์นะจ๊ะเตะไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดมีหมดสี่สิบแปดคะแนนชนะสามเสมอสองถือว่าสกอร์ค่อนข้างจะปกติมีโอกาสเป็นไปได้ดูทรงแล้ว เขาน่าจะเล่นทรงเอ่อรักษาตำแหน่งมากกว่าที่จะเอาชนะจริงๆจังๆดูทรงแล้ว น่ากุนซือน่าจะพยายามรักษาตำแหน่งดูทรงจากการเอ่อจากการแพ้ชนะของเขานะน่าจะชัดเจนอันดับที่สามของเรานี่เองแมนยูจากเราเพิ่งทำคอนเทนต์ไปนะว่าเอ่อเป็น ทีมที่แบบโอ้โหโคตรเก่งในห้าลีกยุโรปดังเลยตอนนี้แมนยูในส่วนของพรีเมียร์ลีกของเขาก็คือเตะไปแล้วยี่สิบห้านัดมีหมดสี่สิบเก้าคะแนน ก็ล่าสุดเพิ่งไปแพ้มาก็ตามนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเตะอีกทีตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคงคงชนะแหละดูจากทรงแล้วไม่น่าจะแพ้หรอกแล้วก็ชนะสามเสมอหนึ่งนะอยู่อันดับที่สามนะอ่าอันนี้เราเพิ่งเตะแค่ยี่สิบห้านัดเองคนอื่นเขายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนัดกันแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปอีกแต่ว่าไม่น่าจะมีโอกาสขึ้นไปถึงอันดับที่หนึ่งหรือสองได้เพราะว่าห่างคะแนนอันดับสองกับอันดับสามห่างกันมากถึงสิบสองคะแนนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นโอกาสที่แมนยูจะขึ้นไปแทนไปอยู่แมนซิไปแทนแมนซิตี้เนี่ยค่อนข้างจะยากพอสมควรเพราะอันดับที่สองแมนซิตี้เตะไปแล้วยี่สิบเจ็ดนัดมีหมดหกสิบเอ็ดคะแนนยังไม่เคยแพ้ใครเลยในห้านัดหลังสุดชนะสี่และเสมอมันหนึ่งถือว่าแมนซิตี้สกอร์ตอนนี้ดีมากแล้วก็ทำการพยายามจะแข่งกับอาร์เซนอลซึ่งอาร์เซนอลตอนนี้อันดับที่หนึ่งเตะไปแล้วยี่สิบหกนัดเก็บมีคะแนนทั้งหมดหกสิบสามคะแนนห้านัดหลังสุดชนะสี่และแพ้หนึ่งเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอาร์เซนอลกันเลยดีกว่า อาร์เซนอลก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะก็ เดี๋ยวต้องไปสู้กันอีกเยอะเลยเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงก็วันที่สิบเจ็ดเลยนะหลังวันหลังวันหวยออกก็มาเจอกันทีวันที่สิบเจ็ดเลยอาร์เซนอลกับสปอร์ติ้งบอลก็ว่ากันไปอันนี้ยูฟ่ายูโรปาลีกนะเออก็ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน เนี่ยพูดได้คำเดียวว่าก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะอาร์เซนอลนะเออเดี๋ยวเราดูอื่นๆก่อนนี่ก็จะมีอาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซนะวันที่สิบเก้าก็คริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่สิบเก้าถ้าจำไม่ผิด ถ้าคริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่ สิบสอง เพราะฉะนั้นดูจากทรงแล้วก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลแหละที่ชนะเขาเตะที่กันที่วันที่ สิบเก้า เพราะฉะนั้นโอกาสที่อาร์เซนอลจะตกชั้นอยู่ลำดับต่ำกว่าอันดับที่สอง ยากอยู่นะ ก็ต้องมาดูที่จริงอ่ะต้องไปดูตอนที่อาร์เซนอลเจอกับแมนซิตี้อีกทีนึงเลย คู่นี้เลยต้องไปเจอแบบอาร์เซนอลกับแมนซิตี้เลยไม่รู้จะไปเจอกันเมื่อไหร่นี่แมนซิตี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเลยยี่สิบเจ็ดเดือนสี่นู่นนู่นนะถึงจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะแต่มันก็อาจจะดูยาวไปนิดนึงไม่เป็นไรนะสำหรับในส่วนของตารางค่ำคืนนี้ก็เล่าให้ฟังไปหมดแล้วอันดับที่หนึ่งถึงยี่สิบว่ามีอะไรกันบ้างยังไงก็ตามไปดูได้นะจ๊ะลุงจะทิ้งข้อมูลทั้งหมดไว้ใน description ตรงนี้ให้ทุกคนได้เห็นกัน วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า